สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าคณะกรรมการไต่สวน ชงยกคำร้องพิธา เหตุไม่พบ ไอทีวี ประกอบกิจการ มีรายได้สื่อ ภายหลังจากที่นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่าสำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกล กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บหก เหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น มีรายงานว่าผลสอบจากคณะกรรมการไต่สวนได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้อง ด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน แต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสสวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน ไม่พบว่าบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน มีการประกอบกิจการและมีรายได้จากการเป็นสื่อแต่อย่างใด ทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวนและเสนอไปยังเลขาธิการกกต.ซึ่งได้มอบรองเลขาธิการกกต.ให้ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าวให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องพิจารณาตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดก่อนจะเสนอให้กกต.วินิจฉัย อย่างไรก็ตามการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุวินิจฉัยหลายกรณีเมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวน โดยเมื่อคณะอนุวินิจฉัยได้รับสำนวนหากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนมีข้อสงสัยก็จะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมรวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงซึ่งในกรณีนี้นั้นคาดว่าคณะอนุวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีกกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ขอให้วินิจฉัยสถานะสสนายพิธาจากเหตุเดียวกันก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมเสนอกกต.พิจารณา ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลเคาะพงศธรชิงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองพิธาเปิดตัว สิบสาม สิงหาคมนี้ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกล เปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลได้ข้อสรุป ส่งนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ หรือโย เป็นว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดระยองเขตสามในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดระยองอย่างเป็นทางการ สำหรับเวทีเปิดตัวแนะนำว่าที่ผู้สมัครอย่างเป็นทางการนั้นจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่ตลาดคลองถม อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยจะมีแกนนำพรรคอาทิเช่นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ตน นางสาวเบญจา แสงจันทร์ สสบัญชีรายชื่อ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ พร้อมด้วย สสจังหวัดระยอง พรรคก้าวไกลทุกคนมาร่วมงานด้วย ขณะที่นายพงศธร สอนเพชรนรินทร์นั้น พร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่หาเสียงวันแรก รวมกว่า เก้า ชุมชนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พร้อมเปิดเผยว่าได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี โดยประชาชนส่วนใหญ่เข้ามาจับมือให้กำลังใจพรรคก้าวไกล และแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้ ความคืบหน้าสมชัยแนะก้าวไกล เสนอบิ๊กป้อมชิงนายก สิทธาโพสต์ไหนๆจะแทงสวน ชงบิ๊กตู่ไปเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นาวาตรีสิทธาธิวารี แกนนำพรรคไทยสร้างไทย แชร์ความเห็นของนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่โพสต์เสนอให้พรรคก้าวไกล เสนอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพื่อดูว่าสวและพลังประชารัฐจะโหวตเลือกใคร ระหว่างนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยที่ขั้วรัฐบาล สามร้อยสิบห้า เสียงเสนอ กับพลเอกประวิตรที่พรรคก้าวไกลเสนอ โหวตนายกคราวหน้า สามร้อยสิบห้า เสียง เขาเสนอนายเศรษฐา ก้าวไกลลองเสนอพลเอกประวิตรดูไหมว่า สวและพลังประชารัฐเขาจะเลือกใคร แค่คิดเล่นๆก็สนุกแล้ว โดยนาวาตรีสิทธาธิวารี แชร์มาที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว นาวาตรีสิทธาธิวารี พร้อมเขียนความเห็นว่า อดีตกกต.สมชัย ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้ง แนะก้าวไกลแทงสวน เพื่อให้เกิดสนิมเนื้อใน ฝั่งที่บอกจะสลายขั้ว โดยให้เสนอชื่อลุงป้อมลงแข่งชิงนายก ลุงป้อมอาจจะเป็นตัวจริงอยู่แล้ว คนอื่นอาจจะโดนหลอกเพื่อให้ฉีก เอ็ม โอ ยู ถ้าจะเอาแบบนี้เสนอชื่อลุงตู่ไปเลยครับ อาจารย์รัฐศาสตร์เชงเพื่อไทย ดึงพรรคต่างขั้วร่วมรัฐบาล แนะลุงต้องมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่เคยด่าเขา แต่กลับไปจับมือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิชิต บุญโปร่ง อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทย จะดึงพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลว่า เข้าใจว่าเป็นไฟล์บังคับเพื่อให้การตั้งรัฐบาลสำเร็จซึ่งเป็นข้ออ้างของฝ่ายเพื่อไทยมาตลอดแต่อย่าลืมว่าทั้งสามพรรคมีความขัดแย้งร่วมกันมาก่อน และความขัดแย้งนั้นก็ฝังรากไปถึงมวลชนดังนั้น หากจะมาจับมือกันมันจะทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาสามพรรคนี้ไม่ได้มองถึงเรื่องของอุดมการณ์แต่มองแค่เรื่องของผลประโยชน์เฉพาะหน้าเท่านั้นเองที่ประชาชนเจ็บแทนโกรธแทนดีใจแทนไม่ได้มีค่าอะไรเลยพรรคเพื่อไทยมีทางเลือกที่จะไม่เอาพรรคลุงสามารถค่อยๆขยับได้ ต้องดูว่าเขาจะทำหรือไม่ส่วนพรรคลุงคุณน่ะต้องมีศักดิ์ศรีไม่ใช่เอะอะอยากไปร่วมรัฐบาลอย่างเดียวทั้งที่เมื่อก่อนพรรคลุงก็ไปด่าเขาขี้โกงโกงจำนำข้าวแล้วอย่ามาอ้างว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปแล้ว ไม่ใช่พรรคลุงหรือมาอ้างว่าลุงประวิตรไม่ได้ยึดอำนาจแบบนั้นน่ะมันดูจะเล่นลิ้นกันไปหน่อย ถ้าฝืนจะจับมือกันก็บอกเลยว่าพังกันหมดแถมทำงานลำบากเพื่อไทยอย่าหวังจะคุมเศรษฐกิจได้แบบเบ็ดเสร็จเพราะสองพรรคนี้ เข้ามาเขาน่ะมาแชร์แน่ที่เพื่อไทยมีนโยบายมากมายรับรองทำยาก ส่วนในอนาคตที่น่ากลัวคือพรรคเพื่อไทยเพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องกลับมาเข้าสู่สนามการเลือกตั้งอีกครั้งการตัดสินใจในครั้งนี้ถ้าเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคลุงรับรองว่าคะแนนประชาชนที่เคยให้จะลดน้อยถอยลงเผลอๆน่ะจะกลับมาไม่ได้แล้วเพราะอย่าลืมว่าประชาชนมีพรรคอื่นมาเป็นทางเลือกเพิ่มเข้ามา เกมนี้ต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีการเลือกตั้งจากนี้ผลงานอย่างเดียวอาจจะไม่พอต้องมีอุดมการณ์ด้วย แล้วเพื่อไทยชูคำว่าอะไรมาตลอดหลายปีหลังน่ะก็คือคำว่าประชาธิปไตยส่วนกลุ่มของพรรคลุงสมาชิกในพรรคหลายคนเคยด่าจำนำข้าวของเพื่อไทยไปตราหน้าเขาว่าโกงแล้วอยู่ดีๆน่ะมาจับมือกันเลือกตั้งรอบหน้ารับรองว่าเหนื่อยหนักกันหมดความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลาให้พิธาก้าวไกลส่งเอกสารชี้แจงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกสามสิบวันนายวรวิทย์กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องพิจารณาคดีที่มีผู้ร้องว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยใช้นโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ซึ่งศาลให้นายพิธาและพรรคก้าวไกล ยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันว่าหลังครบกำหนดระยะเวลา สิบห้า วันที่ศาลให้ส่งเอกสารประกอบนั้นล่าสุดทางพรรคก้าวไกลขอขยายเวลาออกไปอีก สามสิบ วันโดยให้เหตุผลว่าเอกสารเยอะต้องใช้เวลาในการรวบรวมโดยศาลก็อนุญาตซึ่งเป็นเรื่องปกติและเป็นการปฏิบัติแบบเดียวกันกับทุกคดีที่ขอขยายเวลาไม่มีการเลือกปฏิบัติทั้งนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าให้ขยายเวลาได้กี่ครั้งส่วนที่ถามว่าแค่ไหนถึงจะถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนั้น หากหลายครั้งเกินไปศาลก็จะดูว่ามีเจตนาดึงเรื่องหรือไม่อย่างไรก็ตามการพิจารณาคดีทุกคดีของศาลไม่ได้ทำตามกระแสสังคมทั้งนี้การร้องว่าบุคคลใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองตามบทบัญญัติมาตรา สี่สิบเก้า บุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่ได้นั้น ถ้าศาลฟังว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองศาลก็จะสั่งให้หยุดการกระทำแต่ไม่มีกรณีการยุบพรรคเพราะในคำร้องก็ไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ถึงมีคำร้องเราก็ไม่สามารถสั่งได้เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะต้องพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิดถ้าเห็นว่าผิดก็ค่อยส่งมาแต่ถ้าเห็นว่าไม่ผิดก็ยกคำร้องไป